ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าการพัฒนา ต้องมีหลัก ต้องมีวิธีคิด ต้องมีวิสัยทัศน์ อย่างโบราณเขาบอกว่า บินสูง มองไกล ใจกว้าง ความบินสูงก็คือว่า ไปดูมาทุกที่ ไม่ใช่ที่เดียว คล้ายกบในกะลามันก็จะมองไม่เห็นอะไร แต่คนที่มีความคิดนี้ต้องบินสูง ไปดูทุกที่ทุกสถานที่ บินสูง มองไกล อย่ามองใกล้ๆ แค่วันนี้ พรุ่งนี้อย่างเดียว ต้องมองให้ไกล และก็ต้องใจกว้าง เป็นคนใจกว้าง เชกเช่นเดียวกับพระมหาเถระรูปหนึ่ง นามว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระวชิรกิจ โกศล เจ้าวาดวัดมหาวนาราม รองเจ้าคณะจังหวัด อุบลราชธานี รองอธิการบดีมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี เป็นพระที่บินสูง มองไกล ใจกว้าง จบปริญญาตรีปริญญาโทที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จบปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยปูเน่ ประเทศอินเดีย ความที่เป็นเพราะพระที่ มีอัธยาศัย นอบน้อม นุ่มนวล น่ารักและหนักแน่น ความนอบน้อม จะทำอะไรก็ตามแต่ นอบน้อม กับพระมหาเถระ นิ่ง ในใสเย็น เป็นผู้นิ่ง แล้วก็เก็บความรู้สึกภายใน และใจใส ใจเย็น พระเดชพระคุณนั้น มองการไกล รวบรวมคน จังหวัดอุบลราชธานี คน พื้นเมือง ญาติโยม ซึ่งเป็นนักบาตร อุบลราชธานี เยอะมากเลยจำนวนเยอะ ได้มีโอกาสสร้างกิจกรรม ธรรมะ ในเทศกาลเข้าพรรษา มีพระแสดงธรรม ให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี ให้เกิดความรัก ให้เกิดความผูกพัน มีกิจกรรมในวัด ก็มาร่วมมารวมตัวกันในวัด สร้างวัดให้สะอาด ทำวัดให้เรียบร้อย ทุกคนสร้างความสุภาพในตัวเอง พาญาติโยมนั่งสมาธิ พาญาติโยมปฏิบัติธรรม ใครที่มาแล้วก็มีความสุข เจอเจอคนเยอะ ข้าราชการ ผู้พิพากษา คุณหมอ พยาบาล และหลายๆท่านหลายๆคน ซึ่งอยู่ในแวด สิ่งแวดล้อมที่เป็น พยาบาล สถานพยาบาลโรงพยาบาล สรรพประสิทธิ์ นอกจากนี้ก็ สถานีตำรวจ นอกจากนี้ก็ ศาลากลาง ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมล้วนแต่เป็นคนที่ มีลักษณะคล้ายๆกัน คล้ายพระเดชพระคุณหลวงพ่อคือ นอบน้อม ศรัทธาในพุทธศาสนา นอบน้อม แล้วก็นิ่มนวล ภาษาพระเรานุ่มนวลใจเย็นสบาย อัธยาศัยน่ารัก ทานข้าวหรือยัง มีกับข้าวรอบ พระวิหาร พระเจ้าใหญ่อินแปลงชนะ พระเจ้าใหญ่อินแปลง คือเขาสร้างพระพุทธรูป ปั้นหน้าปั้นพระพักตร์ยังไงก็ไม่สำเร็จ มีพระชีพระขาวคนหนึ่งในขณะที่เขาลงมาทานข้าวกัน ชีพระขาวมาปั้นหน้า ถวาย ทุกคนพอ หันหน้าไปดูอ้าว ทานข้าวเสร็จกำลังจะไปดูการปั้นหน้าโปะเสร็จแล้ว พระสวยงามมากแต่ชีพระขาวหายไปแล้วเป็นที่มาของ พระใหญ่อินแปลงดังกล่าววัดมหามณีมราม ขอบุญกุศล ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระวชิรกิจโสพล พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวชิระ จิตโสพลดังกล่าว โกศลดังกล่าว ที่ตั้งใจสร้างศรัทธารวมญาติโยม ให้รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ยังความพร้อมเพรียงให้เกิด และจะทำอย่างนี้ทุกปีทุกปี ญาติโยมมามีความสุขแช่มชื่นและเบิกบาน ขอสิ่งกิจกรรมของงานที่ทำมาแล้ว ขอให้งดงามยิ่งใหญ่อลังการ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา สตูมะนาสันตุอายุ วันโนสุขังพระลัง